สวัสดีครับบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับของน้องแอ้มชลธิชา น้องแอ้มชลธิชาแกรมมี่โกลด์แชมป์ 21 สมัยจากรายการดวลเพลงชิงทุน ศิลปินน้องใหม่ป้ายแดงแกรมมี่โกลด์ลูกสาวหลาครูสลาซุปตาชานุมาน เมื่อส่งเพลงบอกเล่าเส้นทางชีวิตของตัวเองก่อนที่จะมาเป็นน้องแอ้มแกรมมี่โกลด์ว่าเป็นมาอย่างไร ชีวิตของน้องแอ้มเริ่มจากการเป็นนักร้องประกวด จนเป็นศิลปินว่าต้องผ่านอุปสรรคอะไรมาหลายอย่าง ด้วยต้นทุนชีวิตที่น้อยเหลือเกิน กับเพลงห่อข้าวสาวบ้านนอก ปลายปากกาของครูสลาคุณวุฒิ ส่วนคำสัญญาที่ชานุมานเป็นฉากหน้าว่าน้องแอ้มเป็นใครมาจากไหน ส่วนเพลงห่อข้าวสาวบ้านนอก บอกความเป็นมาชีวิตของน้องแอ้มก่อนที่จะมาเป็นน้องแอ้มแกรมมี่โกลด์ต้องผ่านอะไรมาบ้าง การเป็นนักร้องประกวด เป็นนักร้องคนจนทุนน้อย เมื่อหลายคนได้ฟังก็ได้รู้เรื่องราวของน้องแอ้มถึงกับน้ำตาซึม พอปล่อยเพลงออกมา น้องแอ้มก็มาบอกว่า น้องแอ้มขอบคุณทุกๆท่านที่เข้าไปชมและรับฟังเพลงนี้ห่อข้าวสาวบ้านนอก เพลงนี้แอ้มได้แสดง MV เองด้วยนะคะ เรื่องราวชีวิตของหนูจริงๆ ตอนมาประกวดร้องเพลงไม่มีเงิน ไม่มีเสื้อผ้าสวยๆ ไม่มีที่พัก ก็หาทางมาแข่งขันจนได้ ขอบพระคุณคุณครูสลาคุณวุฒิ พี่ๆทีมงานแกรมมี่โกลด์ทุกๆส่วนนะคะ ที่ทำให้หนูมาถึงวันนี้ได้ น้องแอ้มจะพยายามตั้งใจทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ขอฝากเพลงห่อข้าวสาวบ้านนอกกับทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอขอบคุณหลายๆด้วยค่ะสำหรับเพลงห่อข้าวสาวบ้านนอกก็เข้าไปติดตามชมได้ทาง YouTube มี 2 เวอร์ชั่นด้วยกัน แบบ Music Story เป็นเรื่องราวก็มาชมได้ และแบบ Music Video มีภาพมีเพลงสวยๆ ก็เข้าไปรับชมกันได้เลย วันนี้ขอบอกนะครับว่าติด Hashtag มาแรง YouTube ประเทศไทย วันเวลานี้กำลังใจของอีหลาแอ้มชลธิชา ได้กำลังใจอย่างล้นหลามจาก FC แฟนเพลงแฟนคลับ ด้วยน้ำเสียง ความน่ารัก ความใสซื่อของเธอนั่นเอง แอดมินยังจำได้เมื่อครั้งน้องแอ้มชลธิชาเข้าไปอยู่ในชายคาของแกรมมี่โกลด์น้องแอ้มออกมาโพสต์บอกว่า ขอบคุณพลังความรักความเมตตาจากคนดีๆ รอบตัวหนูทุกคน ที่เป็นแรงผลักดันให้หนูสู้ และประตูสู่บ้านหลังใหญ่จะไม่เปิดรับหนูเลย ถ้าไม่มีครูผู้สร้าง ครูสลาคุณวุฒิผู้พาหนูมาสู่ชายคาบ้านหลังใหญ่แกรมมี่โกลด์ หนูจะร้องเพลงที่หนูรักให้ดีที่สุด ส่งความสุขให้ทุกคนด้วยเสียงเพลง เอ็นดูและอุ้มชูหนูด้วยนะคะ ขอเป็นลูกเป็นหลาน เป็นพี่เป็นน้องกับทุกทุกคน หนูจะเดินอย่างมั่นคงและดูแลความฝันของหนูให้ดีที่สุด กราบขอบพระคุณด้วยรักจากหัวใจ แอ้มชลธิชา แกรมมี่โกลด์ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมินจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไปวันนี้ต้องจากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ